กราบสวัสดีครับ มาพ้อผมแล้วครับมื้อนี้ตั้มคำใหญ่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก้อยนะครับเด้อกินก้อยแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ ผักเราก็สิมี อันนี้ตุ่ม ยอดบักตูม ซาอุ ลวกผักกะเดา มามาครับมา คืออยากกินก้อยแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จักสิกินหยังเนาะยามมื้อเช้าเรา ก่อนไปเฮ็ดงานครับ กินก้อยครับ โอ้ ข้าวก็ร้อนร้อน มามาครับมาแซ่บแซ่บนำกันพี่น้อง คำใหญ่ใหญ่เด้อนี่ นี่ คืออยากกินก้อยแต่เช้าเลยมื้อนี้ อืม ขอทายแล้วพี่น้อง ก้อยเนื้อสดสด อืม แซ่บเลยพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ ข้าวบักส้ม วานนี้ไปบ้านมา ออกยอดงามงามพี่น้องเอ้ยอยู่หลังบ้าน เก็บมา คิดพ้อเลยมื้อนี้ต้อง มื้อนี้ต้องกินก้อย ยอดผักกะเดาขมขม เข้ากันคักหลายพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็บักเขือเด้อครับเด้อ แซ่บหลาย เขือ ใบบักตูมก็เข้ากันขนาด ก้อย ผักกะเดานี่มันบ่ค่อยขมปานใดเด้อพี่น้องนะ กะเดาหวานบ่ครับ กินเบิ่งมันก็บ่ขมนะ อิ่มแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ มาแซ่บคักหลายครับ ก้อยขมตอนเช้าๆครับ กินกับผักกะเดาแล้วก็ยอด อันนี้เขาเอิ้นตุ่ม ตุ่ม ยอดบักตุ่มครับ แซ่บคัก ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปผม อย่าลืมฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ หรือว่ามีพี่มีน้องก็มีหมู่มีพวกก็บอกต่อๆกันไปครับ เพจอ้ายตั้มคำใหญ่เด้อครับเด้อ เพจผมมีสองเพจนะครับ เพจอ้ายตั้มคำใหญ่เพจหนึ่งแล้วก็เพจอ้ายตั้มคำใหญ่แฟนเพจครับ มีสองเพจครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองเพจเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปผมมีความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆทุกคนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ